ด่วนทุกท่านค่ะลาวสั่งด่วนค่ะ ห้ามนำสินค้าเข้ามาเด็ดขาดนะคะ พี่น้องค่ะมีหลายอย่างเลย หลายเมนูเลยค่ะ แรกเลยนะคะ มีทั้งผักผลไม้แล้วก็เนื้อหมูเนื้อไก่ไข่ไก่นะคะ พี่น้องค่ะ โอ้โหทีนี้แหละ คนลาวเราเตรียม อดอยากปากแห้ง หนักกว่าเดิมหรือว่ายังไงนะคะ พี่น้องคะนี่คือเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่เพิ่นบอกว่าคะ สินค้าประเภทอ่ะเขาสินป่าที่ทดลองเกือบห้ามนำเข้านะคะ พี่น้องค่ะ หลายอย่างเลยอ่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนอกจากที่เขามาติดตามรับชมมาฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า พี่น้องคะมื้อนี้แพรวาก็จะมาอ่ะเสนอนะคะ ทางลาวแจ้งการมาแล้วนะทุกคนว่ารายการผักผลไม้นะคะ ที่ทดลองเกือบห้ามนำเข้านะคะ ผ่านด่านท้องถิ่นและด่านประเพณีนะคะ พี่น้องค่ะก็คือเป็นผัก กาดทุกประเภท ผักกะหล่ำปี อ่ะผักสลัดนะคะ พี่น้องคะผักโขมนะคะ ผักหอมป้อม ผักชี ผักบุ้ง ผัก อ่ะ ผักบัวใบบกนะคะ โอ้โห เรานำเข้าด้วยเหรอ ผักหอมลาบ หอมเป หอมแพรว บัวละพา ผักขี้กูดนะคะ พี่น้องนะคะ ขิงข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เผือกมัน อะไรต่างๆ นานานะคะ มันต้น มันสาคู ถั่ว ถั่วดิน ถั่วดิบ อะไรทุกอย่างเลย มะเขือผักยาว ถั่วผักยาว มะเขือแขก มะเขือ อ่อน คือห้ามนำเข้านะคะ ทุกอย่างเลย แล้วก็คือ มีแตงโม อ่ะหมักบวบหมักแขกนะคะ พี่น้องถั่วพูคืองดนำเข้าทุกอย่าง และประเภทเนื้อนะคะ ประเภทเนื้อก็คือสินค้าประเภทนำเข้าปลานะคะ ทุกคน อันนี้ประเภทเนื้อก็คือ ประเภทเนื้อประเภทอาหารแห้งนะคะ ก็คือข้าวสาร และข้าวเปลือกทุกชนิดห้ามนำเข้าด้วย ประเภทเนื้อสัตว์นะคะ ก็คือประเภทอ่ะเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัว เนื้อควาย เนื้อแบ้ เนื้อเป็ด เนื้อไก่อ่ะ เนื้อห่าน ชิ้นส่วนและเครื่องในสัตว์ทุกประเภทนะคะ รวมทั้งสัตว์ ที่มีชีวิต คืองัวหมูแบ้ ไก่ พัน ชิ้น ไก่สุก ไข่ ไก่ลาบ ไก่สาม หลายพันเป็ดห่าน โอ้โห คือห้ามนำเข้าเยอะมากแทบจะทุกอย่างเลย ไข่ไก่นะ โอ้โห ส่วนปลานะคะ ประเภทปลาก็คือปลาน้ำจืด ผลิตภัณฑ์น้ำปลา ทุกชนิด รวมทั้งปลาแดกห้ามนำเข้าเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โหและราคาสินค้าคืออยู่ที่ลาวนี่แพงมากนะคะ อันนี้คือข้าวเนี่ย ข้าวเหนียวเนี่ยก็แพงมากต่อสิบกิโลนะคะตั้งเกือบจะประมาณ ห้าร้อยเลยต่อสิบกิโล ข้าวเจ้าเนี่ยก็คือข้าวสวยเนาะก็คือแพงมากนะคะหลายเรทแล้วคือเยอะมากแล้วก็เนื้อวัวเนื้อหมูคือโลละ สองร้อยอ่ะอืม อือหือ เนื้อไก่คือทุกคนค่ะและแบบนี้ล่ะจะทำยังไงนะคะอันนี้ก็คือเนาะเดี๋ยวเรา จะไปฟังความคิดเห็นของคนลาวนะคะ อ่ะคอมเมนต์คนลาวท่านนี้บอกว่านะคะถ้ายังเป็นแบบนี้นะคะคาดว่าปีสองพันยี่สิบห้านะคะทุกคนรัฐจะ สืบล่างนะคะทุกคนความทุกข์ยากได้แน่นอนเพราะว่าคนทุกข์ยากจะ อ่าหายจากโลกนี้ไปส่วนที่เหลือแมนคนรวย <laughs> โอ้โหอ่านและคอมเมนต์นี้บั่นทอนจิตใจนะคะ ราคาสีอ่าราคาสีนก็คือราคาเนื้อนะคะ ขึ้นทอใด เพิ่นบ่เดือดร้อนดอกเพราะว่าก็คือถ้าราคาสีนราคาเนื้อขึ้นราคาเท่าใดอ่ะผู้ใหญ่นะคะหรือว่าคนรวยก็บ่เดือดร้อนนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะเพราะว่าเพิ่นมีเงินซื้อกินนะคะแต่ว่าคนอ่าหาเช้ากินค่ำเนี่ยคือบ่มีโอกาสที่จะได้กินแน่นอนนะคะ แต่ ดี แต่กี้นะคะข้าวเหนียวหนึ่งแสนกว่าๆแต่ตอนนี้นะคะข้าวเหนียวกลายเป็นสามแสนแล้วโอ้โห คอมเมนต์ท่านนี้บอกว่าตายไปหนา คอมเมนต์ท่านคนลาวท่านนี้บอกว่า ได้แต่กินผักตามแคมน้ำเซ หรือแม่น้ำของไปสันละพออยู่รอดนะคะ คอมเมนต์ท่านนี้บอกว่าตายคักแบบนี้ค่าครองชีพ หน่อยสินค้าแพงนะคะพี่น้องเนาะ อือก็คือหลายๆคอมเมนต์นะคะที่แพรว่าอ่านก็คือเหมือนกันนะคะและวันนี้แพรว่าก็จะมาเว้าความคิดเห็นนะคะว่าในการที่กรณีที่เขาห้ามแบบนี้ถามแน่ว่า เอาจริงๆนะทุกคนและกะมันก็จะแพงขึ้นมันก็แม่นอยู่ถ้าเฮาเฮ็ดได้นะคะแต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดบ่ได้นี่ก็คือยากในความเป็นจริงแล้วมันจะยากนะคะหลายๆคนบอกว่าปัญหามัน มีแบบนี้มานานแล้วนะคะแต่ว่าเฮาก็ยังแก้ไขหรือว่าปรับปรุงบ่ได้และเงินกีบมันก็จะเฟ้อไปเรื่อยๆแต่ถามว่าถ้าแม่ค้า บ่ได้นำสินค้าเข้าแม่ค้าที่มีสินค้าที่ย่อยเนี่ยแม่ค้าก็ต้องไปปรับราคาขึ้นเพิ่มอีกว่าตอนนี้นะคะบ่ได้นำสินค้าเข้าก็เลยเฮ็ดให้สินค้าแพงกว่าเก่าและคนที่บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่อิหยังก็จำเป็นต้องซื้อในราคาที่สูงกว่าเก่าสูงปานใดก็แฮ่งยิ่งต้องสูงเติบพ่อแม่พี่น้องคะเพราะว่าราคากดอยู่ที่แม่ค้าบางคนก็โกงราคาเกินความเป็นจริงขายซี้นหมูนี่นะคะบางครั้งก็บ่ถึงโลซ้ำนะคะก็ขายให้เฮาเลยเนาะอันนี้คือจริงๆแต่แพรวาขอชื่นชมนะว่าแพรวาตอนที่แพรวากลับบ้านไปแพรวาไปซื้ออ่าเนื้อหมูนะคะที่ร้านสะดวกซื้อของไทยที่ไปขายอยู่ที่ลาวนะพี่น้องค่ะเพิ่นก็จะมีเป็นแพ็คแพ็คแพ็คอิหยังเรียบร้อยแพรวาแพรวาก็คิดว่ามันคุ้มกว่าแต่ถามว่าในตลาดในนอกตลาดมีบ่เฮ้ยในนอกตลาดก็มีพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยมีคนซื้อกินขนาดผู้อยู่บ้านนะคะคนที่อยู่บ้านนี่เวลาเพิ่นมาตลาดตะลี่นี่เพิ่นก็ยังบอกเลยว่าคนก็บ่ค่อยซื้อกินดอกเพราะว่าคนก็บ่ค่อยหลายคือแต่ก่อนเนาะอีกอย่างหนึ่งมันก็แพงเพิ่นว่าเฮาก็บ่ค่อยมีเงินคืออย่างเช่นง่ายๆนะครอบครัวแพรวาก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคืออ่าเลี้ยงเลี้ยงไก่นะทุกคนเนาะเลี้ยงไก่กะบางครั้งกะเมื่อยที่จะกินไก่นะคะพี่น้องคะไก่ที่เฮาเลี้ยงเองเนี่ยกะเอาไก่น่ะไปขายไปขายแล้วก็ซื้อปลาหรือว่าซื้อเนื้อหมูเนื้องัวมากินนะคะก็คือแลกเปลี่ยนกันไปอันนี้ก็คือจุดที่ว่าเฮาก็ยังพอได้ทำมาหากินไปอยู่และบุคคลที่เพิ่นบ่มีอิหยังเลยนะคะเพิ่นบ่มีรายได้เลยนะพี่น้องก็คือมันยากนะอย่างเช่นก็คือแรงงานเนาะที่เพิ่นอ่าหาเช้ากินค่ำนะพี่น้องห้องก็เช่าข้าวก็ซื้อแม่นบ่อันนี้ก็คือหนักเติบนะเงินเดือนล้านกว่าแม่นบ่คะก็คือหนักกระจุกอยู่ก็เห็นใจและพอแรงงานอ่ากลุ่มนี้หั่นเขาสู้ค่าครองชีพบ่ไหวอ่ะเขาก็ต้องมาหางานนะพี่น้องกะมาว่าให้เขาว่าเป็นหยังคือบ่ซอยอ่ะทำงานอยู่ลาวเฮาเฮ็ดให้อยู่ลาวเฮานั้นมันอ่าฟื้นฟูเศรษฐกิจได้คนเฮานะพี่น้องคะปากท้องมันก็สำคัญที่สุดแม่นบ่แต่ในเฮาแนมเห็นแล้วว่ามันบ่ไหวนะคะอันนี้ก็คือย่ำแย่หลายๆคนบอกว่าการที่นำเข้าสินค้าแบบนี้จะแก้ปัญหาได้หรอหลายๆคนก็คิดว่าถ้าเฮาบ่อาศัยสินค้าจากไทยนะพี่น้องยิ่งจะแย่หรือแย่กว่านี้หรือบ่จะเฮ็ดให้แม่ค้าบางคนหรือว่าเฮ็ดให้อันนี้บางคนยิ่งจะกดราคาไปกว่าเก่านะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่าอีกเรื่องนึงนะคะที่ได้นำเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะจังได๋กะคือจริงๆแพรวาก็รู้อยู่แล้วว่าคนลาวอ่ะบางคนนะก็โทษให้แต่ว่าเป็นเพราะเรานำสินค้าจากไทยแต่ถามจริงเถอะค่ะว่าเราผลิตเองไม่ได้เราทำเองไม่ได้แต่บางคนเขาก็บอกว่าอยากจะได้สินค้าที่มีคุณภาพสินค้าที่มีอ่ามี มีคุณประโยชน์นะพี่น้องเนาะมันจังสิได้ตอบโจทย์อย่างเช่นนะสินค้าลาวนี่บางครั้งก็มีหลายแต่สุดท้ายแล้วแม่ค้า หรือว่านายทุนเนี่ยเพิ่นก็กดราคานะคะก็เลยเฮ็ดให้คนเนี่ยบ่อยากจะขายเอาจริงๆนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเนาะในลาวเนี่ยคือจะมีแค่ระบบเดียวก็คือระบบของอ่ะ ของรัฐบ่แม่นระบบของเอกชนแม่นบ่คะเฮาบ่มีการแข่งขันเรื่องการอันนี้ถ้าว่าเฮาขายในราคาที่เท่านี้เท่านี้คือพูดง่ายๆเลยคนที่ผลิตอะ ได้ทุนน้อยแต่ว่าอ่ะ ค่าใช้จ่ายมันเยอะ เฮาก็บ่สามารถที่จะสู้ได้พี่น้องก็ต้องถอยนะคะบางคนบอกว่าหุ้ยทำไมข้าวแพงจังเลยอ่ะข้าวคือแพงแท้อยู่ในลาวแท้ๆคือข้าวแพงนะคะคนลาวบ่เฮ็ดนาก็เลยบอกทุกคนค่ะเฮ็ดนาอยู่ก็จริงค่ะแต่ว่าค่าปุ๋ยค่าน้ำมันนะคะ มันแพงพี่น้องค่ะมันแพงมันสู้บ่ไหวก็จำเป็นต้องบ่เฮ็ดบางคนออกมาว่าว่าเฮ้ยคนลาวนี่ขี้คร้านนะคะบ่ยอมทำมาหากินอีหยังอาศัยแต่จะกินไปวันๆมันบ่แม่นขี้คร้านพี่น้องค่ะ ยุคนี้สมัยนี้เจ้าคิดบ่เจ้าสู้แต่ว่ากำลังทรัพย์เจ้ามันบ่พอนะคะเจ้าสิสู้ไปเฮ็ดหยังแล้วเจ้าต้องกินเจ้าต้องใช้ทุกวันทุกมื้อพี่น้องคะเฮ็ดเวียกเมื่อยนะคะตากแดดโอ้โห อากาศร้อนตากแดดเสียเหือเสียแฮงแต่ว่าเฮากินอดๆอยากๆมันก็เลยเฮ็ดให้บ่มีกำลังใจนะคะโอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้พี่นี่ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นอกจากรับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันใดๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรวานำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ